คลิปนี้เป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。
君の虜になってしまえばきっと。
ヒルチャールのお兄さんが
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกับเกม Genshin Impact อยู่กับผมคนเดิมนะครับ shiokung นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสั้นๆ ก่อนที่น้อง Hu Tao จะมาครับ วันนี้ผมจะมารีวิวน้องเต้าหู้นะครับ ก่อนที่น้องจะรีลานเข้ามา ต่อจากตู้ไอ้บักชายนะครับผมต่อจากตู้บักชายหมาส้มนะครับ อีก 6-7 วันเท่านั้นน้อง Hu Tao ก็จะมาแล้วนะครับผม รีวิวสั้นๆน้อง Hu Tao เราจะพูดคุยแค่ไม่กี่อย่าง อย่างเช่น เปิด Hu Tao C0 กับ C1 อันไหนดีกว่ากัน แล้ว C0 กับ C1 มันต่างกันตรงไหนเอ้ย เฮ้ย มันต่างกันตรงไหนวะพี่ อะไรประมาณนี้ คนอาจจะสงสัยนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยนะครับผม ก่อนที่จะไปดูนะครับ เรามาดูที่ skill ของน้องก่อนเลยแล้วกัน skill E ของน้องครับผม จะทำการเปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นการโจมตีธาตุไฟ ซึ่งถ้าเราชาร์จตีใส่มอนแล้ว มอนจะติดสัญลักษณ์เป็นดอกไม้เป็นระยะเวลา 8 วินาที ซึ่งดอกไม้นี้จะทำความเสียหายทุกๆ 4 วินาที และเวลากด skill E นะครับ ตัวน้องจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ตามพลังชีวิตสูงสุดของน้อง แต่จะไม่เกิน 400% ครับผม skill Q หรือ skill Ultimate ครับ เป็น skill ที่สร้างความเสียหายเป็น AOE ครับ เมื่อตัวน้องมีพลังชีวิตที่ต่ำกว่า 50% แล้ว skill นี้จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยิ่งเลือดของน้องเหลือน้อยมากเท่าไหร่นะครับ ultimate ก็จะแรงมากขึ้นเท่านั้นครับ สรุปนะครับ ตัวน้อง Hu Tao เป็นตัวที่เน้นกด E แล้วก็ตามด้วยชาร์จตีครับ แล้วทีนี้เราจะเปิด C0 หรือ C1 ดีกันครับ ถ้าเอาตามตรงนะครับไหวเท่าไหร่ก็เปิดเท่านั้นครับผม แต่ C0 กับ C1 มันต่างกันมากไหม ผมบอกเลยครับ มันต่างกันมากเลยครับ เพราะ C1 จะทำให้ตัวน้อง Hu Tao ชาร์จตีแล้วไม่เสีย stamina ซึ่งจะทำให้เราสร้างความเสียหายได้มากขึ้นกว่า C1 ไม่ใช่ C1 มากกว่า C0 นะครับ เพราะเราไม่ใช้ stamina เรากดชาร์จตีได้ยาวๆเลยนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ผมเล่นน้องฮูเถาเป็น C0 อยู่นะครับ ตอนนี้ ซึ่งผมชาร์จตีได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 3-4 ครั้งเท่านั้นต่อ E 1 ครั้งนะครับผม 3-4 ครั้ง stamina หมดเลยนะครับ แต่ถ้ามี C0 มาก็ไม่ใช่ C0 ดิ C1 มา โอ้โห ชาร์จตียาวๆครับผม damage พุ่งเพิ่มนะ damage ก็แบบเพิ่มขึ้นมากกว่า C0 ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ สรุปนะครับผม ถ้าเรารักน้องจริง ควรเปิดครับผม อย่างน้อยมีใน ID ประดับใน ID C0 ก็ยังดี แต่ใครที่แบบโอ้โหอวยน้องจัดๆนะ ต้องมีน้อง C1 มาอยู่ใน ID นะครับผม แต่อย่าลืมหอกประจำตัวก็คือหอกโฮมาด้วยนะครับ พี่ผมไม่มีหอกโฮมาพี่ทำไงดี ไม่เป็นไรครับ มีหอก BP ช่วยคุณได้ครับ หอกนี้ไปกับทุกตัวละครได้หมดนะครับ น้องฮูเถาก็ดีนะครับผม ก็เป็นได้แย่นะครับ เป็นหอก4ดาวที่ดีที่สุดในเกมในตอนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ดูแล้วชอบใจก็เริ่มกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับผม คลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ See you again next time.